สวัสดีครับ ผมนายธนกร เฉยทอง รหัสประจำตัว 68301040010
สวัสดีครับผมนายรพินทร์ พรหมมั่นรหัสประจำตัว 68301040016 ครับ
นี้ต่อวงจร Input แบบ Sync Overload F3 คือ x 0 x 1คือ s 1 x 2คือ s 2 x 3คือ s 3 y 1คือ k 1 y 2คือ k 2 y 3คือ h 1 y 4คือ h 2กด S3 เพื่อให้ y 1และ y 3ทำงาน กด S1 เพื่อให้ y 1และ y 3หยุดทำงาน กด S2 เพื่อให้ y 2และ y 4ทำงาน กด S1 เพื่อให้ y 2และ y 4หยุดทำงาน ขอบคุณครับ